MM Moji ใจดีแจกโค้ดลดราคาทุกเดือนเลยนะคะ ใครที่เคยใช้โค้ดไปแล้วก็สามารถกลับมาใช้ได้อีกค่ะ เพียงแค่ใส่โค้ด MMMOMN01 สินค้าที่ลดอยู่แล้วก็ยังได้ส่วนลดอีก 10%ค่ะ แถมช็อปครบ 450 บาทเนี่ยยังได้รับถุงผ้าโมโมคุงน่ารักอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตุกแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวคราวรอบๆลีกนะคะ รวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานกันค่ะ
ขอเริ่มที่ความสุดระทึกเหลือเกินนะครับในเกมการแข่งขันเมื่อวานระหว่าง LA Clippers เดินทางไปเยือน Washington Wizards จากเกมที่เชื่อว่าแฟนๆบาสทั้งโลกนะครับแทบจะปิดทีวีหรือว่าเลิกดูไปแล้วก็ตาม เพราะว่า Washington Wizards บางช่วงในช่วงครึ่งแรกเนี่ยนำห่างถึง 35 แต้ม แล้วก็เป็นฝ่ายนำมาโดยตลอดนะครับจนสุดท้ายครับมาโดน LA Clippers เนี่ยค่อยๆไล่บี้ไล่บี้ต่อไปเรื่อยๆ แม้ว่าในช่วงท้ายเนี่ยนะครับแฟนๆก็ยังคงคิดว่า Washington Wizards ก็น่าจะเอาชนะไปได้ จนกระทั่งมาเจอความร้อนแรงของลุคเคนนานะครับกด 7 แต้มในช่วง 9 วินาทีสุดท้ายครับไม่น่าเชื่อเลย เริ่มจากการยิงระดับ 32 ฟุตนะครับโอ้โหไกลเหลือเกินลงซวกไปเลย หลังจากนั้นครับคายคูสมาไม่สามารถที่จะส่งเข้าข้างสนามได้ เจอกรรมการเนี่ยเป่า 5 วินาทีครับโอ้โหแฟนๆในสนามเนี่ยกุมขมับเลย หลังจากนั้นครับฟ้าผ่ากลางเปี้ยงลงมาที่กลางทีมของ Washington Wizards เลย เจอลุคขนาดยิง 4 point play ครับ 3 คะแนนลงแล้วก็ได้ยิงลูกโทษอีกหนึ่งครั้ง และตัวของเขาก็ไม่พลาดครับเก็บเอาชัยชนะไปได้พา LA Clippers สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาครับชัยชนะเมื่อวานของ LA Clippers เพื่อนๆใช่ไหมครับว่าเป็นการ comeback win มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม LA Clippers เองครับนั่นคือ 35 แต้ม และ 35 แต้มเนี่ยถือว่าเป็นอันดับ 2 ร่วมนะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่ตามกว่า 35 แต้มแล้วสุดท้ายกลับมาชนะได้ครับ อันดับ 1 ยังคงเป็นยูทาห์แจ๊สที่ตามเดนเวอร์นักเก็ต36 แต้มนะครับในปี 1996 แต่พวกเขาสามารถกลับมาเอาชนะได้ นั่นคืออันดับ 1 ในประวัติศาสตร์ของ NBA เท่าที่เคยมีมา Washington Wizards ตอนเปิดฤดูกาลนะครับพวกเขาชนะ 10 แพ้ 3 บางช่วงเนี่ยขึ้นไปเป็นอันดับ 1 ของฝั่งตะวันออกเลย แต่หลังจากนั้นครับโอ้โหแพ้รัวๆเลยครับชนะแค่ 13 แพ้ 22 เรียกว่าสร้างความปวดหัวสร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆ และก็ฝ่ายบริหารเหลือเกิน เชื่อว่าเกมการพ่ายแพ้เมื่อวานนะครับจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นแน่นอนครับสำหรับ Washington Wizards แต่ที่น่าเซ็งไปกว่านั้นเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเช้าวันนี้นี่เองเนี่ยมี last 2 minute report นะครับของกรรมการเป็นการรายงานการตัดสินของกรรมการครับและจังหวะที่ลุคขนาดได้ 4 point play เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกรรมการตัดสินผิดพลาดครับโอ้โหถือว่าเป็นความเซ็งซ้ำสองเข้าไปอีกครับจริงๆกรรมการควรจะต้องเป่าฟาวล์ตั้งแต่ที่แบรดลีย์บิลเนี่ยเขาไปตีเขาไปเขี่ยแล้วนะครับเพราะว่าลุคขนาดยังไม่ทันจะตั้งบอลขึ้นเพื่อจะยิงเลย แต่ในเกมการแข่งขันจริงๆเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับมันเกิดขึ้นเร็วมากๆครับกรรมการไม่มีทางเห็นชัดได้เลย
ค่ะ
เขาก็ตัดสินไปตามเนื้อภาพที่เขาเห็นนะครับและมันก็เป็นความผิดพลาดครับถือว่าเป็นความเซ็ง2เด้งครับอีกคู่หนึ่งนะครับที่ระทึกไม่แพ้กันครับนั่นคือ Portland Trail Blazers เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Minnesota Timberwolves ทั้ง 2 ทีมเนี่ยต่อสู้กันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับจนกระทั่งมาถึงช่วงท้ายจริงๆครับดิแอนเจโล รัสเซลเนี่ยลากเข้าไปนะครับแล้วพยายามวางบอลบอลเนี่ยกระแทกแป้นก่อนนะครับแล้วก็แอนโทนีไซมอนมาบล็อกทีหลัง หลังจากกรรมการดูรีวิวภาพช้านะครับจังหวะนี้ต้องเป็นแต้มของดิแอนเจโล รัสเซลแล้วก็ทำให้มินเนโซตาเนี่ยขึ้นนำสุดท้ายก็พาทีมเอาชนะไปได้แบบปวดใจแฟนๆในสนามเหลือเกินชัยชนะเมื่อวานนะครับส่วนหนึ่งต้องให้เครดิตผลงานการเล่นที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเมื่อวานสามารถทำระดับ 40 แต้มได้นะครับถือว่าเป็นครั้งที่ 4 ในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเองเทียบเท่ากับตำนานนะครับอย่างเควินดูแรนต์เทียบเท่ากับลูกาดอนชิชเป็นรองแค่เลบรอนเจมส์คนเดียวครับที่เคยทำเอาไว้ได้ 8 ครั้งก่อนที่จะอายุ 21 ปีนะครับนี่คือความยอดเยี่ยมของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตเนี่ยทางทีมมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟน่าจะฝากอนาคตไว้กับเขาได้ครับเท่านั้นยังไม่พอตัวของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยยังกลายเป็นคนที่2นะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA ต่อจากคาเมโลแอนโทนีเนี่ยแหละครับที่สามารถทำระดับ 40 แต้มได้โดยที่ไม่มีแอสซิสต์สักครั้งเดียวเลยครับโอ้โหลงมาเพื่อโกยแต้มอย่างเดียวเลยสำหรับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดโดยวัย 20 ปี 174 วันนะครับยังไม่ 21 ปีเลยเชื่อเหลือเกินว่ากว่าจะ 21 เนี่ยน่าจะมีโอกาสสามารถทำระดับอย่างน้อย 40 แต้มได้อีกครั้งแน่นอนเลยครับตอนนี้กำลังฟิตกำลังคึกมากๆครับ
ความยอดเยี่ยมยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เราไปต่อกันที่ Boston Celtics รับการมาเยือนของ Sacramento Kings เกมนั้นแทบจะจบไปตั้งแต่ควอเตอร์แรกเลยค่ะ
จริงครับ
เพราะว่าความร้อนแรงของทั้งเจสันเททัมแล้วก็เจเรนบราวน์เจสันเททัมเนี่ยหลังจากที่กดมาถึง 51 แต้ม เกมเมื่อวานนี้ค่ะจัดไปอีก 36 แต้ม เจเรนบราวน์อีกนะคะจัดไปถึง 30 แต้ม ทั้งคู่ได้ทำแต้มรวมกันเกือบจะเท่า Sacramento Kings ทั้งทีมเลยค่ะ
จริง
ยิง 3 คะแนนไปอีกถึง 12 ลูกค่ะ Kings ทั้งทีมเนี่ยยิงได้เพียงแค่ 6 ลูกเท่านั้นเองนะคะ และก็มีแค่บัดดี้ฮิลคนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำแต้มได้ถึง 2 หลักสะเทือนใจมากๆค่ะ จบเกมโดน Boston Celtics ขยี้ไปกว่า 53 แต้ม ถือเป็นชัยชนะที่มีแต้มมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ในประวัติศาสตร์ของทีม Boston Celtics ค่ะ และก็ถือว่าเป็นเกมที่ 3 นะคะ ที่ทั้งคู่ทั้งเจสันเททัมแล้วก็เจเรนบราวน์เนี่ยสามารถทำแต้มได้ระดับ 30 แต้ม ในประวัติศาสตร์ของ Boston Celtics เนี่ยมีเพียงแค่ Larry Bird ค่ะกับเควินแมคเฮลนะคะที่ทำเอาไว้ 4 ครั้งฤดูกาลนี้ค่ะยังคงเหลืออีก 30 กว่าเกมเลยนะคะเจสันเททัมแล้วก็เจเรนบราวน์มีโอกาสที่จะสร้างหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับทีม Boston Celtics ค่ะแสดงให้ทั้งโลกเห็นว่าเขาทั้งคู่เนี่ยเล่นร่วมกันได้ดีมากแค่ไหน
เราไปต่อที่ความยากลำบากใจครับที่แฟนๆเนี่ยได้รับจากโจเอมบิดและก็นิโคลาโยคิชเมื่อวานทั้งสองคนก็ยังคงยอดเยี่ยมต่อเนื่องครับฟิลาเดลเฟีย 76ers เปิดบ้านรับการมาเยือนนิวออร์ลีนเพลิแกนส์โจเอมบิดยังคงไร้เทียมทานเหลือเกินครับในการเล่นวงในการยิงระยะกลางทุกอย่างของเขาเนี่ยร้ายกาจเหลือเกิน แล้วก็ไม่ใช่แค่การทำแต้มอย่างเดียวนะครับการ rebound เนี่ยก็ยังโหดร้ายเช่นเดียวกันเมื่อวานลงสนามไป 33 นาทีแต่สามารถทำระดับ 42 แต้มกับ 14 rebound ได้ถือว่าเป็นเกมที่ 5 ติดต่อกันแล้วนะครับที่ตัวของเขาเนี่ยมีแต้มมากกว่าจำนวนนาทีในการลงสนามครับแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเท่านั้นยังไม่พอครับเมื่อวานนี้กลายเป็นเกมที่ 17 ติดต่อกันแล้วนะครับที่ตัวของโจเอมบิดเนี่ยเป็นผู้นำในการทำแต้มทุกเกมเลยครับ 17 เกมติดต่อกันเทียบเท่ากับอเลนไอเวอร์สันนะครับตำนานของฟิลาเดลเฟีย 76ers ถ้าเกิดเกมหน้าทำได้ครับเจอกับ LA Lakers ด้วยเขาจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของทีม Sixers นะครับที่เป็นผู้นำในการทำแต้ม 18 เกมติดต่อกันครับเท่านั้นยังไม่พอครับเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันแล้วนะครับที่ตัวของโจเอมบิดเนี่ยสามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ 35 แต้มกับ 10 rebound ได้ 4 เกมติดต่อกัน ในประวัติศาสตร์เนี่ยมีอยู่แค่ 3 คนเท่านั้นครับที่สามารถทำได้
อือฮึ
ในประวัติศาสตร์ 3 คนก่อนหน้านี้มีใครกันบ้าง มีคาร์มาโลนครับ มีชาคิลโอนิลแล้วก็แอนโทนีเดวิส
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นโจเอมบีดเนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่าตัวของคาร์มาโลนเนี่ยเขาทำเอาไว้นะครับเป็นสถิติของ
อือฮึ
NBA นั่นคือ 5 เกมติดต่อกัน การทำระดับ 35 แต้มกับ 10 rebound ครับ ดังนั้นครับเกมที่จะเจอกับ LA Lakers ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆห้ามพลาด ถ้าเกิดโจเอมบีดเนี่ยสามารถทำเกิน 35 แต้มกับ 10 rebound ได้เนี่ยนะครับเขาจะกลายเป็นคนที่เทียบเท่ากับคาร์มาโลนเลยนะครับห้ามพลาดครับพอเกมของโจเอมบีดจบไปครับเช่นเคยครับมาต่อกันที่นิโคลาโยคิชทั้งสองคนนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับเหมือนแกล้งแฟนๆบาสอย่างพวกเราครับเพราะความยอดเยี่ยมของเขาทั้งคู่เนี่ยกินกันไม่ลงจริงๆ
อืม ค่ะ
ตัวของโจเอมบีดเนี่ยเต็มไปด้วยพลังเต็มไปด้วยความป่าเถื่อนความโหดร้าย ในขณะที่นิโคลาโยคิชเนี่ยโอ้โหพริ้วไหวพริ้วไหวเหมือนสายน้ำครับแต่ทรงประสิทธิภาพและก็พรสวรรค์ทักษะสูงส่งเหลือเกิน เมื่อวานเดินทางไปเยือนดีทรอยต์พิสตันนะครับพี่แกจัดไปเกมระดับ
อืม
20-20 นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การ assist เมื่อวานเนี่ยจัดไป 28 แต้ม 21 rebound 9 assist ครับขาดไปแค่ assist เดียวนะครับจะกลายเป็น triple double เลยนะครับสุดท้ายก็สามารถพาเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยเอาชนะดีทรอยต์พิสตันไปได้อย่างที่ควร แต่ผลงานอีกหนึ่งคนครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือการเล่นที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับของ draft อันดับหนึ่งอย่างเคทคันนิงแฮมเมื่อวานเนี่ยแสดงศักยภาพความเป็น draft อันดับหนึ่งเลยนะครับจัดไป 34 แต้ม 8 rebound 8 assist 2 steal 4 บล็อกและก็ยิง 3 คะแนนอีก 6 ลูก โอ้โห ฟังแล้วเนี่ยงงเลยนะครับ 34 แต้มนี่คือแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเอง เขาทำลายสถิติของไอเซโทมัสนะครับตำนานของ Detroit Pistons ครับในการทำระดับอย่างน้อย 30 แต้ม 5 rebound 5 assist โดยวัยที่น้อยที่สุดนะครับ 20 ปีกับ 123 วันครับ เท่านั้นยังไม่พอครับความยอดเยี่ยมของเคทคันนิงแฮมเขากลายเป็น rookie คนที่ 3 นะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA ในรอบ 40 ปีที่ผ่านมาครับที่สามารถทำแต้ม rebound assist steal ขโมย และก็ยิง 3 คะแนนมากกว่าทุกคนในทีมตัวเขาเองเลยครับ ก่อนหน้านี้ 2 คนครับ rookie 2 คนที่สามารถทำได้ในรอบ 40 ปีที่ผ่านมา คนแรกคือไมเคิลจอร์แดนครับในปี 1985 แล้วก็อเลนไอเวอร์สันในปี 1996 แล้วก็มาเป็นเคทคันนิงแฮมในปี 2022 เนี่ยแหละครับ โอ้โห ถ้าเกิดยังคงเล่นได้เป็นแบบนี้นะครับดีทรอยต์พิสตันได้ของดีแน่นอนครับ
และเมื่อวานค่ะซานแอนโทนิโอสเปอร์สบุกไปขยี้ฮิวสตันร็อกเก็ตถึงบ้านเลยนะคะ ระดับ 30 แต้มด้วยความยอดเยี่ยมของเดชอนเต้เมเร่แล้วก็ยาคอบโพเทลค่ะทำให้เมื่อวานค่ะเป็นครั้งแรกของการแข่งขันในประวัติศาสตร์ NBA ที่มีทีมเนี่ยสามารถชนะระดับ 50 แต้มนั่นคือ Boston Celtics ค่ะ แล้วก็ระดับ 30 แต้มอีก 2 ทีม นั่นก็คือ San Antonio Spurs แล้วก็ Golden State Warriors ไม่เคยมีขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ
อืม
เราไปต่อกันที่ข่าวเซ็งๆของแฟนชิคาโกบูลส์กันบ้างนะคะ นอกจากอเล็กซ์คารูโซแล้วก็ลอนโซบอลค่ะที่มีอาการบาดเจ็บต้องพักอย่างน้อย 6-8 สัปดาห์ล่าสุดนี่ค่ะเดริกโจนจูเนียร์ที่อยู่ในการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่บริเวณเข่านะคะ ก็ดันมานิ้วชี้ขวาหักอีกค่ะที่ศูนย์ฝึกซ้อมระหว่างทำการฝึกซ้อมพักอีก 6-8 สัปดาห์ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ ก็รอกลับมาพร้อมกับอเล็กซ์คารูโซแล้วก็ลอนโซบอลเลยนะคะ แย่เลยค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นวันครบรอบการจากไปของ kobe bryant ครบรอบ 2 ปี สิ่งที่ตัวแอดมินจำได้นะครับ2ปีที่แล้วเนี่ยเป๊ะเลยภาพยังคงอยู่ในใจอยู่เลยฮะนั่นคือตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยทุกครั้งเลยก็จะจับโทรศัพท์แล้วก็ตื่นขึ้นมาดูเช็คข่าวว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างใครส่งอะไรมีอะไรเกิดขึ้นใน
อืม
NBA แต่ในวันนั้นเนี่ยโทรศัพท์ทุกฟีดทุกเรื่องเลยนะครับมีแต่เรื่องของ kobe bryant เสียชีวิตเฮลิคอปเตอร์ตกหลังจากนั้นไม่นานก็มีรายงานเพิ่มเติมมาอีกครับว่าเฮลิคอปเตอร์ตก
อืม
kobe bryant เสียชีวิตพร้อมกับลูกสาวแล้วก็คนในเฮลิคอปเตอร์อีก7คนเรียกว่าสร้างความสะเทือนใจให้กับแฟนบาสทั้งโลกตอนแรกเนี่ยยังคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่นเลยนะครับแต่ไปมาไม่ใช่เรื่องล้อเล่นครับความสูญเสียนี้เกิดขึ้นจริงๆสำหรับคนอื่นๆนะครับที่ไม่ได้อยู่ในวงการบาสเกตบอลเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ชอบกีฬาบาสเกตบอลไม่ได้ติดตามบาสเกตบอลเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นแฟนกีฬาบาสครับโดยเฉพาะบาส
อืม
NBA เนี่ยจะเข้าใจเลยว่า kobe bryant เนี่ยเขามีอิทธิพลกับวงการบาส NBA มากขนาดไหนไม่ต่างกับไมเคิลจอร์แดนในยุค 90s เลยครับและนักบาสในปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นยุคที่แบบเติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาเห็นการเล่นของ kobe bryant ดังนั้นการที่เสีย kobe bryant ไปเนี่ยไม่ต่างกับคนในครอบครัวจากไปเลยครับถามว่าทำไมจึงรู้สึกแบบนั้นเพื่อนๆลองคิดดูนะครับ kobe bryant เนี่ยเล่นบาส
อืม
NBA 20 ปีนะครับ20 ฤดูกาลเราได้เห็นการลงทำการแข่งขันของเขาวันแล้ววันเล่าทุกวันทุกคืนไม่มีเกมการแข่งขันก็มีข่าวเพราะว่า kobe bryant คือสุดยอดพอเห็นทุกวัน 20 ปีครับอยู่ในชีวิตพวกเราทุกคนแบบนี้เนี่ยพอจากไปมันก็ใจหายแน่นอนล่ะครับในวันนี้ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆนะครับนึกถึง
ค่ะ
kobe bryant moment กันสักหน่อยครับจะเป็น kobe bryant moment หรือว่าจะเป็น Mamba Mentality หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวแอดมินครับ kobe bryant moment นะครับที่อยู่ในใจตลอดกาลจริงๆนะครับนั่นคือในยุค NBA Finals ปี 2009 ตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเคาะลูกบาสการเลี้ยงการ fadeaway การค้างตัวหลบลูกตัวประกบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแวบหนึ่งในใจเนี่ยรู้สึกเหมือนได้เห็นไมเคิลจอร์แดนเนี่ยกลับมาลงสนามทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งเลยครับนั่นคือสิ่งที่ติดอยู่ในใจของแอดมินมาโดยตลอดครับในการเห็น kobe bryant เขาลงสนามทำการแข่งขันและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าณเวลานี้เนี่ยทีม LA Lakers เนี่ยเพื่อนๆลองไปดูนะครับสถิติตอนนี้คือชนะ
ค่ะ
24 แพ้
อืม
24 เลขของ kobe bryant คือ 24 ครับไม่น่าเชื่อเลยครับ
สำหรับตูนค่ะที่เพิ่งมาเริ่มติดตามบาส NBA เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่ NBA พูดมากนัก แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยตูนก็มีความเสียใจมากเลยนะคะ แล้วก็ได้เห็นความเสียใจของแฟนบาสทั่วโลก นักกีฬาทุกคนในลีกค่ะ รวมไปถึงตำนานของ NBA ที่ NBA ชื่นชอบอย่างไมเคิลจอร์แดนที่พูดถึง kobe bryant วงการบาส NBA เนี่ยสูญเสียอย่างมหาศาลค่ะ แต่ว่า Mamba Mentality เนี่ยยังคงอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปนะคะ โดยส่วนตัวตูนเนี่ยค่ะตูนใช้ Mamba Mentality ในการดำรงชีวิตในปัจจุบันนี้ตลอดเลยนะคะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ก่อนหน้านี้เนี่ยแทบจะไม่รู้เรื่องบาส NBA เลยค่ะ
จริงครับ
เรียกว่าเป็นศูนย์หรือติดลบเลยก็ได้ แต่ตอนนี้ตูนมั่นใจว่าตูนมีความรู้เรื่องบาส NBA มากขึ้น แล้วก็ดูบาสได้สนุกมากขึ้นด้วยค่ะ รวมไปถึงแอดมินเอด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่สามารถพูดหน้ากล้องได้เลยค่ะ เขาก็ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเขาเอง
ใช่
มาตอนนี้บัดนี้เนี่ยณวันนี้ตุนยอมรับความสามารถในการเล่าข่าว NBA ของเขาเลยค่ะและเพื่อนๆล่ะคะ
ขอบคุณครับ
เพื่อเป็นการรำลึกถึง kobe Bryant ค่ะ เพื่อนๆมี Mamba Mentality หรือว่า Kobe Moment ไหนที่ยังคงอยู่ในใจของเพื่อนๆบ้างคะคอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ
ครับ
และท้ายสุดนี้ค่ะ ยิ่งเข้าใจ NBA ยิ่งดู NBA สนุกอย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยนะคะ เพราะ NBA คือ G ได้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ